สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel นะคะอ่าในวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาปลูกผักชีค่ะอ่าโดยการปลูกในระบบไฮโดรนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือนะคะเมล็ดพันธุ์นะคะ ต้นพันธุ์ผักสลัดค่ะ ที่เราได้เพาะไว้นะคะ เพื่อที่จะทำการลงปลูกค่ะ อันนี้ค่ะต้นเขาเริ่มโตได้ ได้ที่แล้วนะคะอันนี้เราเอาไปปลูกได้เลยนะคะ อันนี้เป็นต้นพันธุ์ผักสลัดของสวนเราเองค่ะ สวนกิติธาราค่ะ แต่วันนี้นะคะจะพานะคะมาปลูกผักชีกันค่ะ เพราะว่า ไม่มีเวลาจะได้ปลูกสักทีโมเตยุ่งนะคะ ต้นเขาก็เลยยืดยาวขนาดนี้เลยค่ะ วันนี้ได้เลิกปลูกแล้วนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเรียนรู้นะคะ การปลูกผักชีแบบระบบไฮโดรน้ำนิ่งนั่นเองค่ะอ่าอันนี้นะคะเป็นต้นพันธุ์นะคะ ผักชีของเราค่ะ ต้นก็ไม่ค่อยสวยเพราะว่ายืดแล้วค่ะอ่ะ เราจะพาไป ปลูกกันเลยค่ะอ่าอันนี้นะคะ จะเป็นผักสลัดที่เราปลูกแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ปลูกได้ประมาณสามวันแล้วนะคะ ลงกล่องได้ประมาณสามวันแล้วนะคะในสวนของเรานะคะ เราจะปลูกผักแบบไฮโดรน้ำนิ่งค่ะ ปลูกผักสลัดและก็ผักไทยด้วยค่ะอ่า เดี๋ยวจะพาไปปลูกผักชีกันนะคะ เพื่อนๆนะคะ ใครอยากรู้นะคะ อย่าพลาดคลิปนี้เด็ดขาดค่ะ นี่พอเราได้ต้นผักชีแบบนี้แล้วนะคะอ่า เราเอามาลงนะคะใน ลังนะคะ หรือภาชนะที่เป็นที่รองรับน้ำได้ค่ะ เป็นกะละมังก็ได้ค่ะ อันนี้สะดวกนะคะ ใช้ลังโฟมนะคะ อ่าเติมน้ำนะคะ ไม่ต้องเต็มนะคะอ่าแล้วก็อุปกรณ์ที่มีที่ใช้ในการปลูกนะคะ ก็จะเป็นนะคะถ้วยปลูกค่ะ อันนี้สามารถสั่งซื้อทั่วไปตามอ่า Lazada ตาม Shopee ได้นะคะ นี่เลยค่ะ อ่า เรามีกระถางปลูกแล้วนะคะอ่าอย่างที่สองก็คือต้นพันธุ์นั่นเองค่ะ ต้นพันธุ์ก็สูงยาวดีจริงๆเลยนะคะอ่าแต่ไม่เป็นไรนะคะอ่าสามารถปลูกได้ค่ะ ไม่เกินความสามารถแน่นอนค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ อย่างที่สามก็คือนะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือลังนะคะ ลังเราใช้ลังแซลมอนนะคะ อันนี้เป็นลังมือสองค่ะ ก็เลยต้องรองนะคะด้วยถุงดำค่ะ เพื่อป้องกันน้ำไม่ให้รั่วนั่นเองนะคะ แล้วก็เติมน้ำให้เต็มเลยค่ะ อันดับแรกเติมน้ำให้เต็ม หลังจากนั้นเราเติมปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยของเขานะคะ เป็นปุ๋ยเฉพาะค่ะ เขาเรียกว่าปุ๋ย เอ บี ค่ะ เมื่อเรา เตรียมน้ำในรังแล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาต้นพันธุ์ค่ะ มาลงกระถางนะคะ นี่เลยค่ะ ยัดไปแบบนี้ค่ะ ค่อยๆนะคะ ระวังใบหรือต้นเขาจะหักได้นะคะ อันนี้ต้นเขายืดสูงนะคะ ก็เลย ใส่ในกระถางยากนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าต้นที่ยังเล็กๆอยู่เนี่ย จะใส่กระถางได้ง่ายมาก เมื่อใส่เสร็จแล้วก็บีบฟองน้ำแบบนี้เลยค่ะ บีบแล้วก็ดันฟองน้ำนะคะ ให้ฟองน้ำเขาเลยมาแค่ครึ่งหนึ่งก็พอนะคะ ได้แบบนี้แล้วก็นำไปลงนะคะ ในฝานะคะ ฝาของลังปลาแซลมอนค่ะ เราจะเจาะรูเป็นรูชิดๆกันแบบนี้นะคะ ต่างจากการที่เราจะปลูกผักสลัดนั่นเองนะคะ เพราะว่าต้นเขาไม่ได้แตกเป็นกอใหญ่นะคะ เราจะเราจึงปลูกชิดแบบนี้ได้ค่ะ อันนี้ก็ลังหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ สี่สิบแปด รูค่ะ อันนี้เราใช้สว่านเจาะเอานะคะ ด้วยหัวหัวเจาะประมาณ สี่สิบ มิลเนี่ยค่ะ อ่า หรือจะใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ใส่ในกรณีต้นที่เขาสูงนะคะ เรายัดจากด้านล่างเนี่ยยากค่ะ เราก็ ใส่จากด้านบนเลยนะคะ อันนี้นะคะ ค่อยๆ ถ้ารากเขายาวต้องระวังรากเขานะคะ อย่าให้ขาดค่ะ แบบนี้ค่ะ ถ้าต้นสูงถ้าใส่แบบนี้จะง่ายกว่านะคะเพื่อนๆ อันนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยค่ะ บางคนถนัดจาก ด้านล่างนะคะ ก็ทำแบบตอนแรกนะคะ ถ้าถนัดแบบนี้ก็ทำแบบนี้ค่ะ ค่อยๆทำนะคะ เราทำไว้ทีละเยอะเลยก็ได้ แล้วก็ค่อยเอาไปใส่ลังทีเดียวเลยก็ได้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็ เอาไปใส่ลังก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตามมาเลยค่ะ เอาไปใส่ในลังนะคะ การใส่ลังก็ไม่ยากค่ะ ก็ระวังรากนะคะ อย่าให้อยู่ด้านบนนะคะ ดูรากให้เขาลงไปด้านล่างก็หย่อนลงลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ การปลูกแบบไฮโดรน้ำนิ่งค่ะ ไม่มีขั้นตอนใดมากมายค่ะ นี่ปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราเติมปุ๋ยเติมอะไรเสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องรดน้ำเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อ่า อันนี้คือต้นที่เราปลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็มีทั้งขึ้นช่ายนะคะ มีทั้งกะเพราแล้วก็โหระพานะคะ แล้วก็จะเป็นลังนะคะที่เราใช้นะคะ อนุบาล ต้นพริกต้นมะเขือนะคะ เราจะใช้ในลังนี้นะคะ อันนี้ก็คือผักชีนะคะ ตอนที่เขานะคะฟื้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลำต้นเขาก็จะตั้งตรงแบบนี้แล้วนะคะ ผิดกับ ตอนแรกนะคะ เขาจะราบติดกับฝาลังเลยนะคะ อันนี้ต้นเขาก็เริ่มฟื้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ อ่า อันนี้ต้นเขาจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เมื่อเรานะคะทำการนะคะ เติมปุ๋ยให้ปุ๋ยเขาต้นเขาก็จะตั้งตรง แล้วก็มีสีเขียวนั่นเองค่ะ อ่า มาดูกันเลยนะคะ อันนี้นะคะนี่ต้นนี้ก็ตั้งตรงแล้วนะคะ ฟื้นตัวแล้ว อันนี้จะเป็นต้นอ่าขึ้นช่ายค่ะอ่าอันนี้ก็สวยงามนะคะ นี่แล้วก็มาดูถัดไปนะคะ อันนี้นะคะนี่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 ก็คืออ่ากระเพราเนี่ยเองค่ะนี่ค่ะต้นพันธุ์นะคะ ที่เราเพาะไว้แล้วนะคะ ในคลิปที่เคยทำไว้นะคะ ในการเพาะ กระเพราแบบไร้ดินนะคะ อันนี้เราเอาเขามาใส่ในลังโฟมก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะเอานะคะไปปลูกในดินเลยก็ได้นะคะ อันนี้จะอนุบาลไว้ในลังโฟมด้วยแล้วก็ปลูกในดินด้วยนะคะ นี่ถ้าเขามีหลายต้นแบบนี้นะคะ เราสามารถดึงนะคะ ดึงออกได้ค่ะ แล้วก็เอาไปห่อกับฟองน้ำนะคะอ่าแล้วก็มาทำการอ่าใส่ในถ้วยปลูกแล้วก็เอามาใส่ลังแบบนี้ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายนะคะ อันนี้ต้นเขาอ่ากำลังจะให้ปุ๋ยนะคะนี่ค่ะ อันนี้เมื่อปุ๋ยเจือจางนะคะ เราก็สามารถเติมปุ๋ยได้ค่ะอ่าปุ๋ยที่ใช้ก็ใช้อันเดียวกันกับที่ปลูกผักสลัดนะคะ ก็คือปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B นะคะ อันนี้ก็สามารถหาซื้อนะคะ ได้ตาม อินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าจะเป็นร้านเกษตรนะคะ เขาก็จะมี ขายเหมือนกันค่ะ เป็นปุ๋ยสำหรับนะคะ ปลูกผักไฮโดรนั่นเองค่ะ อันนี้จะอนุบาลต้นพริกนะคะ ต้นพริกไว้นะคะ เพื่อที่จะไปลงดินนะคะ ไปเพาะในดิน อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือนะคะ เป็นมะเขือ พันธุ์สีม่วงค่ะ นี่ค่ะ ก็จะอนุบาลให้ต้นเขาโตนิดหน่อยนะคะ จะเอาไปลงถุงเพาะชำนะคะ เพื่อที่จะเอาไปวางขายนะคะ ไว้หน้าร้านนะคะ แล้วก็ มีต้นพันธุ์ของดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ มีดาวเรืองนะคะ อ่า ดาวเรืองก็มีนะคะ อ่า และนี่เลยนะคะกำลังทดลองนะคะ ก็ ปลูกขึ้นแล้วนะคะ อันนี้เป็นดอกรักเร่นะคะ เป็นการเพาะเมล็ดในแบบของทางสวนกิติธารานะคะ นี่ดอกรักเร่ค่ะ อ่า สามารถเพาะ แบบใส่ฟองน้ำได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะทำคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันว่ามีขั้นตอนในการเพาะอย่างไรนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ อ่า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ